มาชิ้นงานนะลูก เราก็วัดจากทางนี้เข้ามานะคะ ประมาณห้าเซน
มันไม่ชัดอะ
แล้วก็ด้านบนวัดลงมาห้าเซนเหมือนกัน จุดตัดเป็นเลขศูนย์ลูก
ฮะอ๋อจะเป็นเลขศูนย์
จุดตัดเป็นเลขศูนย์ ครูจะใช้ตัวเลขตามในนั้นเลยนะลูก เห็นไหม
หน้าสาม
เออ หน้าสามขอยืมตัวเลขหน่อยลูก เดี๋ยวหนูก็จดเอา ศูนย์ถึงหนึ่งวัดลงมาสองเซนคือแนวแนวนอนคอหลัง
แนวนอนคอหลัง
เดี๋ยวครูจดไว้ข้างนี้เนาะ
เดี๋ยวจะได้ไปลงให้คนอื่นดูด้วย
จากนั้นนะคะศูนย์ถึงสองนะคะ เท่ากับยาวหลังบวกหนึ่ง ศูนย์ถึงสองเท่ากับยาวหลังบวกหนึ่ง ต่อไปศูนย์เอ้ยสองถึงสามวัดลงมาเท่ากับยี่สิบถึงยี่สิบสองเซนเป็นเสื้อมันจะยาว อันนี้เส้นเอว อันนี้จะเส้นเสื้อยาว สองถึงสามเท่ากับยี่สิบถึงยี่สิบสองซม ต่อไป สามถึงสี่วัดขึ้นมา นี่เดี๋ยวลากไปเลย
พูดไปไหนอ่ะ
สามถึงสี่วัดเข้ามาสี่เซน วัดขึ้นมาสี่เซน สามถึงสี่วัดขึ้นมาสี่เซน อ่า จากนั้น ศูนย์ถึงสองแบ่งครึ่งเป็นจุดห้า ไม่ใช่ แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ หรือ ศูนย์ถึงสองเนี่ยเท่ากับ มามาวัดตัวให้ดู อ่ะ น้ำหวานมาจะได้วัดให้ดู ศูนย์ถึงสอง
ค่ะ
ไอ้ศูนย์ถึงห้าเนี่ยจะเท่ากับตรงนี้นะลูก ยืนอย่างนี้เลย ปุ่มคอหลังถึงเส้นอก ปุ่มคอหลังถึงเส้นอก
อกจริงใช่ไหมคะครู
อ่าเส้นอกเราอยู่ที่ประมาณบนสายเสื้อในเขาอะ เอาสายวัดมาให้หน่อยดิ กูจะวัดจริงอะ
ไปวัด
กติกแกไปไหนมา น่าสงสารมากเร็วๆก็เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน
สิ่งมาเร็ว
กติกมีชีสหรือเปล่าไม่มีเหมือนเพื่อนเลย เดี๋ยวกลัวชีสให้กติก กติกนั่งฝั่งนู้นก็ได้ลูก อันนี้ เออ ไล่ไล่มันไป
เราต้องเป็นวัดนี้ยังไม่ได้ทำเสื้อกันไง
เนี่ยปุ่มคอหลังถึงเส้นอกเนี่ย อันนี้ยี่สิบสามครึ่ง ถ้าไม่สะดวกเราจะแบ่งครึ่งก็ได้ แต่ปกติต้องวัดลูก ศูนย์ถึงห้าเท่ากับปุ่มคอหลังถึงเส้นอก เราก็ลากเส้นยาวลงไป อันนี้ก็จะเป็นอก เอว ชายเสื้อ อ่ะ ต่อไป ต่อไป ศูนย์ถึงห้าแบ่งครึ่งเป็นจุดหก ศูนย์ถึงห้าแบ่งครึ่งเป็นจุดหก หก ศูนย์ถึงหกแบ่งครึ่งเป็นจุดเจ็ด
ศูนย์ถึงเจ็ดแบ่งครึ่งเป็นจุดแปด
หมดแล้วอีนก มึงจะมาแบ่งเยอะแยะ เออมึงจะแบ่งไปถึงไหนอีห่าไม่มีที่ให้แบ่งแล้ว
หมด
หมด หมดทุกเส้นแล้ว อ่า ต่อไป ห้าถึงแปดเท่ากับบ่าหลัง ห้าถึงแปดเท่ากับบ่าหลังหารสองบวกหนึ่ง
บ่าหลังหารสองบวกหนึ่ง
สำหรับผู้หญิง ถ้าผู้ชายบวกสองถึงสามเซน ถ้าผู้หญิงบวกหนึ่ง เพราะว่าผู้หญิงไม่ชอบใส่เสื้อตัวหลวม แต่ผู้ชายชอบ ถ้าใครชอบก็บวกไป ลากจากจุดแปดตรงขึ้นไปให้สุด จุดตัดตรงนี้เป็นจุดที่เก้า จุดตัดตรงนี้เป็นจุดที่สิบ สิบถึงสิบเอ็ดวัดขึ้นไป สองจุดห้า เซน ศูนย์ถึงสิบสองเท่ากับแนวนอนคอบวก ศูนย์จุดห้า ศูนย์ถึงสิบสองเท่ากับแนวนอนคอบวก ศูนย์จุดห้า โค้งคอหลัง โค้งคอหลังจาก สิบสองถึงหนึ่ง ต่อไป สิบเอ็ดถึงสิบสาม วัดออกไป สองจุดห้า เซน สิบเอ็ดถึงสิบสาม เท่ากับ สองจุดห้า เซน ครูขอกระดาษอีกแผ่นดิลูกปิดให้กูหน่อยนะกูไม่พอเขียน ลากเส้น สิบสองถึงสิบสาม ลากเส้น สิบสองถึงสิบสาม ติดให้กูหน่อยลูก ลากเส้น สิบสองถึงสิบสาม ห้าถึงสิบสี่ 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 เท่ากับ รอบอก บวกหลวม ถ้าผู้หญิงนะคะ สิบ สิบถึงสิบห้า ถ้าผู้ชาย สิบห้าถึงยี่สิบ แล้วหารด้วยสอง จุดตัดที่เอวเป็นจุดสิบห้า จุดตัดที่ข้างล่างเป็นจุดสิบหก จุดตัดบนสุดเป็นจุดสิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงสิบแปดเท่ากับแนวนอนคอบวก เอ่อ เท่ากับจุดศูนย์ถึงสิบสองแล้วกันง่ายดี
อ๋อ
สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่ากับ จุดศูนย์ถึงสิบสอง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า วัดลงมา เท่ากับ แนวนอนคอ ไอแนวตั้งคอ บวก ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเซน ตรงนี้ถึงตรงนี้แนวตั้งคอบวก ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเซน โค้งคอหน้า ต่อไป ลากเส้น สิบแปด ถึงสิบ ลากเส้น สิบแปด ถึงสิบ จากนั้นวัด สิบแปด ถึงยี่สิบ สิบแปด ถึงยี่สิบ เท่ากับ ตะเข็บไหล่ ตะเข็บไหล่ บวกหนึ่ง บวกสี่คือเกต ตะเข็บไหล่บวกหนึ่งบวกสี่คือเกตนะคะ หรือมีหรือด้วย หรือ สิบสองถึงสิบสาม จุดสิบสองถึงสิบสาม บวกสี่ก็ได้ หรือง่ายดีก็คือ สิบสองถึงสิบสาม ได้เท่าไหร่ก็วัดอันนี้ไปแต่บวกสี่ บวกสี่เพื่อเป็นเกตอ่า ต่อไป ยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงไหน อ่ะ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เท่ากับหกถึงเจ็ดเซน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เท่ากับหกถึงเจ็ดเซน ถ้าเป็นคนไหล่แคบเอาหก ไหล่กว้างเอาเจ็ด ต่อไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เท่ากับสี่เซนที่เราบวกไว้
อ๋อเก็บ
ต่อไป ยี่สิบสาม อ่ะ จากนั้น สิบสี่ถึงยี่สิบสาม
แกจะดูอะไรแกไปดู
สิบสี่ถึงยี่สิบสามเท่ากับบ่าหน้า หารสองบวกหนึ่ง ลากเส้นจากจุดยี่สิบสามตรงขึ้นมา แบ่งจุดเก้ากับแปดแบ่งครึ่งแล้วลากมาเป็นจุดยี่สิบสี่
อืม
ต่อไป สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเท่ากับอกห่างหารสอง สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเท่ากับอกห่างหารสอง ลากจากจุดยี่สิบห้าตรงลงมา เป็นจุดยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ด ต่อไป ยี่สิบแปด จากจุดยี่สิบวัดลงมา สองจุดห้า เซนเป็นจุดยี่สิบแปด ต่อไป จุดแปดถึงยี่สิบสามแบ่งครึ่งเป็นจุดยี่สิบเก้า ต่อไป จากจุดยี่สิบเก้าลากตรงลงมาเป็นจุดสามสิบและสามสิบเอ็ด ต่อไป สิบห้าถึงสามสิบสองเท่ากับ สองจุดห้า เซนเป็นสามกระดุม สิบห้าถึงสามสิบสองเท่ากับ สองจุดห้า เซนเป็นสามกระดุม ลากเส้นตรงขึ้นมาและลงไป ด้านล่างเป็นจุดสามสิบสาม จากจุดสามสิบสามวัดลงมา หนึ่งจุดห้า เซนเป็นจุดสามสิบสี่ จากนั้นลากเส้นจากจุดสามสิบสี่ไปสามสิบเอ็ด ลากเส้นจากจุดสามสิบสี่ไปสามสิบเอ็ด จากนั้นสามสิบสี่ถึงสามสิบหก สามห้าคุยไหนวะ อ๋อ
สามห้าแล้ว
สามสองถึงสามห้ายังไม่ถึงลูก สามสิบสองถึงสามสิบห้าเท่ากับ เอ่อแปดถึงเก้าซม เป็นกระดุมเม็ดแรก
อ๋อ
สามสิบสี่ถึงสามสิบหก เท่ากับเจ็ดถึงแปดซม แล้วก็ไม้โค้ง โค้งมา อันนี้แล้วแต่เราจะโค้งน้อยโค้งมากเรื่องของเราไม่เกี่ยวกับใคร ต่อไป หมดแล้วนี่วะเสร็จแล้ว อ๋อลากเส้นตรงนี้มันจะกันก่อน ลากเส้นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
เส้นเกตใช่ไหมคะ
ใช่ลูก คือเวลาเสื้อสูทเนี่ยมันจะสวยมันต้องมีเก็บตรงนี้ลูกมันจะได้ทำให้ดูอกบึกบึน
อืม
มันจะดูสง่าไง ต่อไป โค้งวงแขน
ไหนที่วง
ชิ้นหน้านะ ยี่สิบแปดอ๋อเดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยพอเราเสร็จแล้วเราต้องปิดเกล็ดปลอมๆ เพื่อจะลากเส้น ตะเข็บไหล่ใหม่ นะปิดเกล็ดลากเส้นตะเข็บไหล่ใหม่ เดี๋ยวกูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันปิดเกล็ด ลากตะเข็บไหล่ใหม่ จากจุด สิบแปดถึงยี่สิบแปดโอเค โค้งวงแขนชิ้นหน้าจากจุดยี่สิบแปด ถึงยี่สิบสี่ ถึง กอไก่ ถึงยี่สิบเก้าคราวนี้กอไก่สาม ยี่สิบสามถึงกอไก่ กับแปดถึงขอไข่
อะไรนะ ข้างมีคิดเลย เผื่อก็ได้เผื่อได้พี่ขี้เกียจ
ยี่สิบสามถึงกอไก่สามเซนยี่สิบสามถึงขอไข่ สามจุดห้า เซน แล้วเราก็โค้งจากยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ก่อน
อันนี้ตัวต้นฉบับไง
โค้งยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ก่อน
อันนี้คือตัวที่
แล้วก็ลากยี่สิบสี่โค้งมาที่กอไก่ไปที่ยี่สิบเก้า คราวนี้ชิ้นหลังก็จากจุดสิบสามมาเลขเก้า เก้าไปขอไข่แล้วก็มายี่สิบเก้า
อันนี้คือ สามจุดห้าคือแปดใช่ปะ
อะไรนะลูก
สามจุดห้าไหนอะ
แปด
ตรงไหน
ถึง สามจุดห้าเซนนะคะแปดใช่ป่ะจุดแปด
ยี่สิบสามถึงกอไก่
สามจุด
สามเซน เอ่อแปดเออโทษโทษโทษแปดถึงขอไข่ลูก
อืม
อืมโทษทีลูก มันของชิ้นหลัง
อ๋อ
อันนี้หน้า อันนี้หลัง อ้าวลุยเลยลูก กติกวันนี้ทำ